Rexxar versus Uther. I will fight with honor.
จะคีบ Unleash เลยดีไหม
Let the hunt begin.
เราจั่วไม่ได้โนมอะ ส่งโนมมา เป็น secret เถอะ
Well met.
I'll show them all! Shields up. Red alert.
ว่าเกมตะกี้ผมเล่นพลาดผม trade แน่เลยในเกมนี้ลองไม่ trade สิ
Hunt alone.
ผมแพ้เพราะ trade แน่ๆเนี่ย trade เยอะไป ไม่ได้เล่น Face Hunter นานไป
Reporting for duty.
ผมจะไม่ trade เกมนี้
To my side.
ข้าขอสัญญาว่าข้าจะไม่ trade
Hunt alone.
Shields failing.
โอ้ Lord Huffer give me power โอ้ Lord Huffer
To my side.
โอ้ no Huffer Lord Huffer โอ้ Great Huffer มันจะ Unleash เทิร์นนี้ไหมมี Unleash ใบเดียวด้วย
Hunt alone.
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผิดที่เขาเล่นทีเรียนมา แต่จะเป็นเพลงที่เรามีสิทธิ์มี lethal turn หน้าเยอะที่สุด
You're in trouble now.
Well played.
Put this apple on your head.
Hunt alone.
แย่ How to play Face
Rexxar versus Gul'dan.
Your soul shall be mine! Let the hunt begin.
เกมแบบนี้เป็นเกมที่เราต้องได้ Leper Gnome นะโอ้ Lord Leper Gnome Leper Gnome อ๋อ เราเล่น deck นี้ไม่เก่งเลย เราไม่เห็นได้ drop หนึ่งเลยคือถ้าเราเริ่มก่อนแล้วไม่ได้ drop หนึ่งเรามักจะแพ้ไอ้ Face Hunter เนี่ยเราเลยใส่ drop หนึ่ง8 ถึง 10ใบนะ เพราะว่า turn หนึ่งเราควรจะได้เพราะว่าเรายอมแบบเสียสละแบบการ์ดที่เอาไว้ face ตอนหลังๆดีกว่าไอ้พวก drop หนึ่งห่วยๆเนี่ยเพื่อให้เรามี turn หนึ่งลงเวลาได้เริ่มก่อน
Put this apple on your head.
เขาเล่นช้าไปผมอยากลาก Wolf Rider ใส่หน้าแล้ว
I wonder.
เล่นเร็วๆ เดี๋ยวก็ตายแล้ว รีบๆเล่นแล้ว จะได้ทรมานน้อยๆ เดี๋ยวดิ้นรนไปเปล่าประโยชน์ แท็บด้วยนั่นแหละดิ้นรนไปเปล่าประโยชน์ จะไม่รอดแล้ว
Ready to ride. Taste my steel!
Test my skill ว่าเราฆ่าเขาได้ turn 5เรโนไม่ทัน โอ้เขาคอยเรโนได้แล้วฆ่าเขาไม่ได้ turn 4ชักตื่นเต้นแล้วล่ะ เล่น Hunter มันตื่นเต้นจริงๆ4 turn ตาย เฮลไฟหรือ โอ้เด็กไม่ช่วยอะไรเลย ฮันจูดาวฮันจูดาว
I hunt alone.
turn หน้าเราดิวได้2 3 4 5 6 7 8 9โอเค turn <laughs> หน้าเราจริงเขาได้9เรามีวิธีทำให้ได้เยอะกว่านี้ไหมได้4 5 6
Shields up!
โอ้ no มันโกง มันโกง มันเล่นไม่แฟร์
I smell blood.
ผมเล่นไม่แฟร์เลย เขาคอยไปแล้วนี่หว่าเพราะว่า turn นี้เขายังคอยเรโนไม่ได้เราแค่ต้องชนะให้ได้ turn นี้ ผมว่าไม่ยาก ไม่ต้องชนะให้ได้ turn นี้ไม่ยาก ขอแค่ตั้งใจ
I wonder.
หยุดทอนเร็ว
My shield for Argus!
โอ้ย ไอ้โกง ไอ้โกง มันโกง ทำไมมันโกง เราฝ่าช้อนไปไม่ได้อยู่ดี turn หน้าเรามีรีต่อเลปเปอร์โนมันจะช่วยให้เรามีรีต่อแต่เขาไม่เรโน แล้วเขาเรโนเขาจะเรโน turn นี้แต่เขาไม่มีแปลว่าเขาไม่มีฮิวอะไรแล้ว เขาไม่มีฮิวบอทแน่ๆไหมเขาจะฮิวบอทแล้ว เพราะมันเสี่ยงเกินไปที่จะอากัสมา เราได้ Unleash Out เราชนะไปแล้ว
I wonder.
ฮิวบอทยังไงเขาก็รอด โอ้เขามีถ้าเขาทำแบบนี้แปลว่าเขามีเรโนนะ เขาจะฆ่าเลปเปอร์โนมแล้วก็เรโน โอ้ยเวน เขาเพิ่งจั่วได้ด้วยนี่ใบที่เขาเพิ่งจั่วได้ What the hell เฮ้ย เรายังมีโอกาส
I hunt alone.
เราขาดมานา แท็บไม่ได้แล้ว แท็บไม่ได้แล้ว ตาย ตาย ผมว่าเขาคงถ้าเขามีเรโน่คงเล่น turn ตะกี้ไปแล้วเพราะเขาเลือด2เขาจะได้ฮิว28เขาคงไม่ฮิว8ยกเว้นว่า turn นี้ก็เพิ่งจั่วได้แล้วมัน6 mana นะแปลว่าถ้าเกิดเขาเรโน่ turn นี้ turn นี้เขา heal bot และเล่นอย่างอื่นได้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ heal bot turn ตะกี้เพราะว่ามีเรโน่ turn นี้แน่ๆ เย้เพียว skill แล้วเสียงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆ
Rexxar versus Anduin.
The light shall bring victory.
Let the hunt begin.
Trade. Me
โอ้เราได้ curve 1 2 3เรา go face นะ
Me retard. Me am smart. Me summon Leok.
มา
Summon Huffer.
I smell
Summon Misha. Another Huffer. Clear the board. SMOrc. Be nice to people.
ว่าผมจะลงในจักเลอร์ก่อนมันเป็นบอร์ด
Turn 7.
face เส้นที่ดีมาก และ go face นะ
First Play with me.
เย้ go face
Top deck.
ชอบคำนี้แหละ
Well played. Well faced. Me choose to go face, me don't need to trade.
Let the pain speak to me.
Everybody knows that the face is the place. Me choose to go face, me don't need to trade.
ว่าเราต้อง trade นี่กันเราไม่อยากให้เขาตัวเยอะ
Everybody knows that
ฮัฟเฟอร์
my side, me still go face.
go face
If the face plays hot, me still go face. If the face plays hot, me still go face. Give a fuck if you don't like me, me still go face. Me get bad curve. Hunt loose to plow. Unleash the hounds. Think till rope. Kill the road. They around the
I hunt alone.
Give a second. Rank 1 legend. Me is me. Me never lose.
อ๋อ ว่าน่าจะชนะ
Play with priest.
เราต้อง trade ไม่งั้นเขาจะจั่วได้การ์ดออกมาแก้
Play my beasts.
บอร์ดเราได้เยอะไป
Taste my steel. Taste my skill.
Embrace the void.
Me choose to go face, me don't need to trade.
You have best.
Everybody knows that the face is the place.
โอ้ ทำไมเราไม่เล่น deck นี้เร็วกว่านี้
Everybody knows that the face is the place. If the face.
Rexxar versus Malfurion.
I must protect the wild. Let the hunt begin.
เราต้องจั่วได้เทพ turn หนึ่ง
My greetings.
โอเคอันนี้ไม่เร็วอะ หรือไม่ก็เราหาทางแบบทำให้ client เราดูเกมง่ายขึ้น ด้วยการ หาอะไรไป ปิด ส่วนที่เราไม่ได้ใช้ของจอเพื่อให้เราไม่กดพลาด ถ้าเราทำแบบ นี้ แบบนี้เราแทบจะไม่ misplay อะไรได้เลยนะ แบบจอเราถูกต้องแล้ว นี่ ต่อไปเราจะ stream กันแบบนี้ เป็นวิธี stream ที่ถูกต้อง
I'll show them all!
โอเค เป็นวิธี stream ที่ถูกต้อง เราต้องเห็น minion เราจะได้ลากไปใส่หน้าเขาได้ นี่แหละวิธี stream ที่ถูกต้องไป ต่อไปเราจะ stream แบบนี้ โอเค we still go face เราต้องเปิดเพลงไปด้วย วิธีเล่น Hearthstone ที่ถูกต้อง
Greetings, traveler. I will hunt you down, hunt you down.
เราไปดูได้ซ้ำว่าเขาไล่กันอะไร
Let the hunt begin.
เฮ้ย
Me go.
มันมี Tree of Life ด้วยอ่ะ ดีนะมัน discard Tree of Life ไปแล้ว
Me am smart. Me summon the
ต้องใส่ Tree of Life เนี่ยรู้สึก deck นี้มันมี list ใหม่ที่ไทยเล่นแล้วมันเสถียรมากๆ แต่รู้สึกไทยเขาจะไม่ใส่ Tree of Life อยู่ดี ไทยใส่ ตัวที่มันเหมือน Sunwalker แต่มันเก่งกว่า ที่มันเจ้านะได้5-6 ทอนที่ไวชิวนะ
Play with mech.
แล้วก็พวกทอนทอนฮิวเลย ว่าเป็น deck ที่โอเคนะผมชอบ list มันเสถียรอยู่นะ แบบมันไม่จำเป็นต้องได้ Astral ก็สามารถเล่นการ์ดทาง deck ได้
Everybody knows that face is a play.
I hunt alone.
มี Donate to trade
Everybody knows
แต่ถ้าเขาจั่วได้ทอนใบหนึ่งใน deck face หยุดเลย ผมรู้สึก
still
อยู่ว่ามันแบบ
If the face lays hot,
เก่งอยู่ ถ้าสมมติเขาเล่นการ์ดทอนได้2ใบเ ราแพ้แล้ว
face lays me still go face. Give a fuck if you don't like me.
Mind if I roll need?
Get bad curve.
Mind if I roll need?
Needs nerf. Lose to
เราได้รีออกเลยครับเฟอร์รีต่อเอ๊ะรีออกไม่รีต่อต้องได้ครับเฟอร์
kill the rogue. Play around. You snipe. Be the second
Hunt alone.
Play the priest. Play my beasts. Taste my steel.
เราเล่นแบบนี้ชนะเกมได้ ในที่สุดผมก็เข้าใจวิธีเล่น Hearthstone แล้วผมเล่น Hearthstone ผิดมาตลอดเลย
Everybody knows that face is
deck นี้รู้สึกไม่ใส่ heal bot นะมีแค่ Ancient of Lore ให้ heal ได้
no betrayed.
แล้วเขาตัดอะไรเยอะมากให้ deck มาเสถียร
Face is the play. So if the face lays top,
เขา Ancient of Lore
if the face lays top, still Face. If the face lays hot, we still face. Give up. Still face.
Hunt alone.
ไอ้นี่จะใช้ buff ไปพวก Wolf Rider เลยไหมเนี่ยคือถ้าลงไปเปล่าๆมันโดนฆ่าตายฟรีแน่ๆเราต้องรอ
Face.
เราฮิว11แล้วต้องจั่วให้ได้ Unleash นะว่าเรายัง deal damage พอฆ่าเขาได้ได้อยู่นะแต่เขาตีไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า Explosive จะฆ่าโคมากัส แต่ turn หน้าเรามี4นะเพราะว่าเราขายได้แค่5แล้วจั่วได้ Wolf Rider หรือ Arcane Golem หรือ อะไรที่มันชาร์จได้ชนะ
Put this apple on your head.
I hunt alone.
Come on เราไม่ trade แล้วเลยนี่ ดร.บูไม่ช่วยให้ชนะ โอเลโนทาน โอเลโนทาน
Get in there and fight, maggot!
ย่า
Well played.
เราเล่น Hearthstone ได้ถูกต้อง
Rexxar versus
เล่นไม่ผิดแน่นอน
Medivh.
Let the games begin.
โอ้ มือดี
Let the hunt begin.
จะเก็บ drop 1 2ใบไหม Why not จะเล่นวอร์แกนก่อน
I smell.
เพราะว่าเราจะเล่นเทพหลังๆว่ามัน ผมไม่คิดว่ามันจะไม่ nerf จริงๆนะแบบผมเชื่อขนาดว่าผม craft golden มาแล้ว แบบถ้ามันไม่ nerf นี่ผมจะเซ็งมากเลย ไม่สิต้องบอกว่าถ้ามันไม่ nerf อะ ผมอาจจะ ก็คงดีอะเพราะว่าเราเพิ่ง craft การ์ดที่มันเก่งมากๆเราเพิ่ง craft การ์ดโกงที่ Blizzard ไม่ nerf มาทำไมเราถึงจะเสียใจ ถ้าเขาเป็น Freeze Mage ไอ้นี่จะดึง Ice Barrier เพิ่มเลือดเขาได้เพราะฉะนั้นเราต้องไป ห้ามฮิว โอ้ย เขาเป็นอะไรนี่ เขาเป็นสายไหนนี่
First.
มันจะยิงไปเลยไม่ใช่ยิงจั่วแล้วเฮ้ย counter spell what the hell โอ้ไปว่าเขาน่าจะเป็น Tempo Mage Tempo Mage นี่จะ ไม่ค่อยมีอะไรไม่มีอะไรรีเลือดได้
I serve the Fire Lord.
กับบอยอย่างเดียว ได้กลับบอยแน่ โหดูออร่านั่นสิออร่า Leper Gnome ปกป้อง 2-1 ทุกตัวของเราเมื่อมี Leper Gnome อยู่บนบอร์ด 2-1 ของเราไม่โดน ถึง damage จาก Flamewaker โอ้ ไม่ Leper Gnome
First kill.
Leper Gnome เราจะจดจำนายไว้ครับว่า ไอ้ Juggler เรารอดรอดรอด ต้องรอด ลบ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  yes โอ้แต่เขาได้นั้นได้อยู่ดี เกือบดีแล้วเกือบดี สวัสดีครับ เล่น Hunter ใจต้องนิ่ง ผมว่าใส่2 counter spell นะ Get fuck
Well played.
เราทำอะไรอยู่ rank 16ตั้งนาน ทำไมเราไม่เล่น deck นี้นะ Enlightenment เหลือเกิน เรา rank 14แล้วเนี่ย easy แบบเล่นไปสักพักถ้าเกิด
Rexxar versus Garrosh.
ใครไปส่องกระจกดู หน้าตาเราอาจจะเปลี่ยนไป
Victory or death!
Let the hunt begin.
แล้วมันเป็นคลาสที่แย่นะถ้าเจอพวก warrior หรือคลาสที่มันเน้น heal เป็นหลัก SMOrc มองไม่เห็นจอนะ
I smell blood.
คอมติดไวรัส โอ้ยเขาทอน ผมไม่เข้าใจเมื่อไหร่วิสาจะแก้ทอนบั๊กนี้เลย ไอ้บั๊กแบบทำให้เราโคเฟสไม่ได้ เมื่อไหร่มันจะแก้สักที เนี่ยเขาลงมินเนี่ยนไหมอยู่ๆเรากดตีหน้าไม่ได้บั๊กอะไรก็ไม่รู้ กลับมา ฮัฟเฟอร์
My side.
เลปเปอร์โนม
Ready to ride. Taste my steel.
Ready to face ผมไม่กลัวเขามีชิลไมเดนเราต้องลงอาเคนโคเลมมาแหละเมื่อการ์ดหมด Best card in the world ไป เอื้อ จะรีตอลแล้ว
Welcome to the Grand
อ๋อใส่นาฬิกาเนี่ย
Champion.
I feel icky.
ไม่ละเขาใกล้จะหลุดจากระยะเฟสแล้ว อย่าเพิ่งไปให้เราเฟสก่อน No นี่มันชิลบล็อก cheating
Some steel
fucking cheater
I hunt alone.
อย่ายอมแพ้ ก็จะใส่อเล็กมาเป่าหน้าดีไหมคงไม่หรอก ยอมสยบแกออกซะ
Let the pain speak to me. Let the pain speak to me.
<laughs> โอ้เล่นเด็กเดียวรู้สึกถึงพลังอำนาจ โอ้ so much power แบบยิ่งเราเล่นมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งจะหมดความเป็นคนไปเรื่อยๆความเป็นคนเราจะหายไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมองอะไรไม่ออกนอกจากเป็นเฟสแล้วก็เฟสแล้วก็เฟส
I must protect the wild.
Let the hunt begin.
มา เนี่ยแหละมือดี จริงๆก็ไม่ค่อยดีอะผมว่า ถ้าเกิดเขาคอยกัดมาแต่บางทีเขาไม่คอยกัด เขาคอยแล้วแบบทำอย่างอื่น เขาคอยกัดมามือนี้จะไม่ดีผมถึงคิดจะเอาไอ้ deckhand ลง แบบเราไม่อยากให้ abusive เสีย2 face damage คือถ้าเรา abusive เปล่าๆมันจะหายไป2 face damage ทุก face damage เป็นสิ่งสำคัญ
Get in there and fight, maggot!
ทุก face damage จะนำเราไปสู่ชัยชนะ โอ้เขาจะปล่อยให้เรา face ด้วย face
Suffer my wrath!
ในที่สุดรีออกก็มีประโยชน์ให้เรา4 damage เราโดน swipe ได้ matchup นี้เป็น matchup ที่บางทีแย่อยู่แบบเขามี swipe แก้บอร์ดเราได้ turn ต่อจาก swipe เขา taunt ได้ turn จาก taunt เขา heal ได้ โอ้ Never retreat Never surrender จะไม่รอดแล้ว นั่นแหละมันไม่รอดแล้ว ได้เวลาตายแล้ว Time to die
Suffer my wrath!
โอ้ easy ทำไมเราไม่เล่นเด็กนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย เราใช้เวลา 18 นาทีขึ้นมาประมาณ 4-5 Rank เดี๋ยวนะ เรานั่งเล่นอะไรอยู่ทั้งวัน
I'm sick of waiting for you. Sick of just passing through. I'm not over the stairs, not even halfway there. I'm sick of waiting for you. Sick of listening to screws. I don't want to let go, but I'll be damned if I stay in this freak show. Bye-bye. See you on the other side. I'll be over you. I cross my heart that I'll be over you. Waiting for the red light to come and make my day. A little bright, a little better, little love to keep me going, keep my appetite well.